เนี่ย ป้า หนูอยู่ข้างหลัง
ครับ
ทำมาดูนี่
นี่ครับศาลเจ้าแม่กวนอิม
แทนแทนแทน
อำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมินะครับ จะมีหลวงปู่โลกอุดรสวยงาม
ทูนทูนทูน
นี่นะครับ
แทน
ดูชมความงาม
มองเห็น
นี่นะครับชมเชิญชมนะครับ หลวงปู่โลกอุดรนะครับ กับพระปางเปิดโลก นี่นะครับพามาชมความงดงาม จะเป็นขุนเขานะครับ จะเป็นที่สปายะสงบ ไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ชม ความงดงาม นี่หลวงปู่โลกอุดรนะครับ นี่องค์ใหญ่มากนะครับผมปู่โลกอุดร พระปางเปิดโลก นี่ครับข้างๆก็จะมี ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่นะครับงดงามมาก นี่นะครับทาง วิหารพระอวโลกิเตศวรนะครับ เป็นผู้สร้างไว้
เฮ้ยจง
เมื่อ67 ปีก่อนนะครับ จะมีป้ายบอกไว้ นะครับ